Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในส่วนของอดีตนะคะไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีพฤษภนั่นเองนะไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีพฤษภค่ะ ห้าดาบ สามถ้วย The Emperor เจ็ดเหรียญแล้วก็ต่อมาด้วยห้าเหรียญนั่นเองนะคะ ใบแรกนะในอดีตของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะอาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นคนที่แบบ ประชดประชันเก่งแนบแนมเก่งหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นอีโก้หรือเอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะในกรณีนี้ทำให้ความรักบางทีเวลามีเรื่องทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันนะคะจึงเกิดเป็นกรณีของการที่แบบออกท่าทางแบบประชดประชันคนรักหรือแนบแนมกันนะคะส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการกระทำ นะคะจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะคะทำไมทำไมคนเรารักกันจะต้องมีการเอาชนะ กันตลอดเวลาอะไรประมาณนี้มันคงไม่มีความสุขใช่ไหมในความสัมพันธ์ของไพ่ใบนี้อาจารย์ขอนิยามว่าเป็นความรักที่ค่อนข้าง toxic หรือเป็นความรักที่มันมันไม่ค่อยมีความสุขอะนะคะการที่เราเอาชนะกันไปเอาชนะกันมามันไม่มีความสุขเลยนะต่อมาก็จะเป็นไพ่สามถ้วย ใบนี้นะคะในเรื่องของบางคนมีโอกาสได้เจอกับเพื่อนเก่าๆคนรักเก่าหรือแฟนเก่านะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาเขา กลับเข้ามาในชีวิตของคุณหรือบังเอิญบังเอิญไปเจอกันตามงานเลี้ยงหรือไปเจอกันตาม สถานที่ต่างๆหรือไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยไปแฮงเอาท์แล้วก็ไปเจอกันนะคะกับคนเก่าแฟนเก่าเพื่อนเก่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ นะแต่อาจารย์รู้สึกว่า เขาอยากจะกลับเข้ามาหรือว่าอยากจะ อยากจะมาดูว่าเออจริงๆแล้วคุณมีแฟนใหม่หรือยังคุณมีอย่างนั้นอย่างนี้หรือยังอะไรประมาณนี้นะคะหรือเขาพอที่จะมีโอกาสกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้ไหมแต่ว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วนั่นเองนะบางคนก็แค่เขาแค่ติดต่อกลับมาหาคุณถามคุณสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะคะเพื่อถามเป็นในๆว่าคุณมีคนดูแลหรือคุณมีแฟนใหม่หรือยังอะไรประมาณนี้ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ในกรณีนี้นะคะอาจารย์ขอแบ่งเป็นสาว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 ๆชาวราศีพฤษภนั้น นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมามีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยที่คุณนั้นได้คบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณและคนคนนี้นะคะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ นะถึงแม้ว่า จะเป็นชาวต่างชาติอะไรก็ตามนะคะเขาค่อนข้างเป็นคนที่น่าเกรงขามนะบางทีเขาเป็นคนที่แบบอาจจะไม่ได้ พูดหรืออะไรมากมายนะแต่เขาเป็นคนที่ชอบแสดงออกนะคะในความรักนะคะในการกระทำของเขาคุณสามารถดูได้จากการกระทำของเขาได้เลยนะและร้อยละที่เหลือล่ะค่ะอาจารย์นะคะบางคนก็อาจจะถาม เป็น เพศชายนี่แหละค่ะเป็นผู้ชาย ประเทศเดียวกันกับคุณนะคะแล้วเขามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างน่าเกรงขามหรือค่อนข้างมี อำนาจหน้าที่นะคะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นทหารหรือตำรวจข้าราชการนะคะ ผู้ว่าราชการหรืออาจจะเป็นในเรื่องของนักการเมืองไปเลยอะไรประมาณนี้อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างในสาขาอาชีพของผู้ชายที่คุณแบบ อาจจะคบอยู่กับ ผู้ชายประเทศเดียวกันกับคุณอะไรก็มีโอกาสที่แบบเขามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างน่าเกรงขามไงนะคะและในกรณีของผู้ชายชาวราศีพฤษภไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าในห้วงเวลาที่คุณมีความรักนั้นผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้นจะชอบคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณนะซึ่งแตกต่างกันกับ ผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคะที่ชอบคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่านั่นเองนะคะ เวลาที่คุณอยู่ในเกมของความรักคุณอยากเป็นคนที่ควบคุมเกมหรือคุณอยากเป็นคนที่เหมือนเป็นช้างเท้าหน้าหรือเป็นคนที่มีอิทธิพลในการตัดสินใจมีคำแนะนำหรืออะไรประมาณนี้นะคะให้กับคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่บางทีเขาอาจจะตีความหมายไปว่าโอ้คุณเป็นคู่จู้จี้จุกจิกกับเขามากเกินเกินไปหรือเปล่าหรือคุณจะไปเข้าไปควบคุมชีวิตเขามากเกินไปหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่ด้วยความหวังดีของหนุ่มๆนะคะหรือผู้ชายชาวราศีพฤษภที่อยากจะให้คนรักหรือคู่รักของตัวเองได้ดีหรือว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญ ใบนี้นะคะอาจารย์บอกเลยสำหรับใครที่ลงทุนหรือทำอะไรไปในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะก็พอที่จะได้ผลกำไรอยู่นะแต่ มีคำว่าแต่นะ มันได้ไพ่ห้าเหรียญเข้ามาด้วยนะคะไพ่ห้าเหรียญคือไพ่ยากจนหรือไพ่ล้มละลายนะคะ นั่นหมายความว่ามันมีความเชื่อมโยงกันนะสำหรับไพ่สองใบนี้นะคะถึงแม้ว่าคุณจะได้ผลกำไรได้อะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะจากการลงทุนแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่ใช้เงินเก่งเช่นเดียวกัน นะคะเหมือนเข้ามือซ้ายแล้วก็ออกมือขวาเลยอะไรประมาณนี้นะคะมีมีรายรับสูงรายจ่ายก็สูงตามไปด้วยนี่ก็คือไพ่ในอดีตของชาวราศีพฤษภนะคะที่ประมาณว่า ค่อนข้างที่จะต้องมีความพิถีพิถันในการที่จะเลือกในการที่จะใช้เงินนะคะไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะ มันจะทำให้คุณนั้นอยู่รอดปลอดภัยนะคะจากสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนั่นเองนะคะนะได้ไพ่ห้าเหรียญนี้ต้องระวังเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณหวังแค่ผลประโยชน์จากคุณเท่านั้นนะอาจจะมาในรูปแบบของคนรักหรือเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ควรที่จะระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินในการที่จะเชื่อใจใครก็ตามนะคะ นะ อะไรประมาณนี้ด้วยนะการที่ในอดีตนั้นชาวราศีพฤษภคนโสดนะคะส่วนมากแล้วจะเป็นคนที่ระมัดระวังตัวในการที่จะคบกับใครหรือการที่จะให้ความรักกับใครเพราะว่าคุณเห็นว่าความรักของคุณนั้นมันเป็นสิ่งที่มีค่าถ้าให้ใครไปแล้วแล้วเขาไม่เห็นคุณค่านั้นนะคะแล้วเกิดวันหนึ่งคุณเสียใจขึ้นมาหรืออะไรประมาณนี้ มันก็ค่อนข้างเฮิร์ตกับความรู้สึกของชาวราศีพฤษภคุณจึงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูใจกันไปเรื่อยๆดูใจกันไปดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วชาวราศีพฤษภไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงด้วยไงนะคะ พอเวลาผูกพันกันมากๆแล้วเลิกกันหรืออะไรเนี้ยก็อาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีความรู้สึกว่าเออ เดี๋ยวจะต้องไปเริ่มต้นกับคนใหม่แล้วก็เริ่มผูกพันกับคนใหม่อะไรประมาณนี้มันค่อนข้างปรับตัวได้ยากนะคะโดยเฉพาะชาวราศีพฤษภด้วย โอเคส่วนใหญ่แล้วก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมนะคะธาตุน้ำราศีเมษราศีธาตุดิน ต่อมา ก็จะเป็น ไพ่ในปัจจุบันให้กับชาว ราศีพฤษภค่ะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกของ ชาวราศีพฤษภนะ The High Priestess Page of Cups เด็กถือเหรียญ ห้าถ้วยและก็ต่อมาด้วย The Lover นะคะ โอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลยสำหรับไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ในกรณีนี้ผู้หญิงชาวราศีพฤษภในช่วงปัจจุบันนี้นะคะคุณค่อนข้างมีอารมณ์อ่อนไหวค่อนข้างง่ายเซนซิทีฟนะคะในเรื่องของอารมณ์คำพูดของคนรักหรืออะไรประมาณนี้บางทีเขาพูดนิดๆหน่อยๆอาจจะทำให้คุณนั้นเสียความรู้สึกได้นะคะเขาเรียกว่าค่อนข้างเซนซิทีฟค่อนข้างง่ายในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนั่นเองนะคะ นะคุณอาจจะเป็นเจ้าแม่ดราม่าขึ้นมาทันทีอะไรประมาณนี้ก็ได้อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะเพราะว่าคุณค่อนข้างเซนซิทีฟด้วยในช่วงนี้นั่นเองนะ ในเรื่องของความรักนะคนที่เป็นโสดอาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงนะคะคนที่เข้ามา มีหลายรูปแบบมากๆและคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามโดยเฉพาะคนที่มีเจ้าของแล้วและมีครอบครัวแล้วด้วยนะคะจึงทำให้บางทีอาจจะมีเรื่องปวดหัวตามมาด้วยนะอาจจะคุณอาจจะไปเป็นมือที่สามในความรักของใครโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าเอ๊ะเขาเขามีคนของเขาอยู่แล้วบางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณอะไรอย่างนี้นะคะนะอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเพราะว่าไพ่ใบนี้พูดตามตรงนะภาษาบ้านๆเลยคือไพ่เมียน้อยนะคะต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะต่อมาคือกรณีของผู้ชายชาวราศีพฤษภนะความรักในช่วงนี้อาจารย์รู้สึกว่าเป็นความรักที่อาจจะมีเงา เงานั้นเปรียบเสมือนเป็นความรักซ้อนเข้ามาเป็นความรักที่หลบหลบซ่อนๆเป็นความรักที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้หรือไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้ก็ได้เช่นเดียวกันหรืออาจจะเป็นเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วหรือไม่นะคะจึงเกิดเป็นความรักแบบหลบหลบซ่อนๆเป็นความรักที่จะต้องเป็นรักซ้อนขึ้นมาอันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Cups ใบนี้นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าฝ่ายนั้นเป็นคนที่อายุน้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นคนที่รู้สึกมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะรู้สึกในที่นี้อาจจะรู้สึกรักรู้สึกเอาอกเอาใจใส่คนรักเป็นอย่างดีรู้สึกแคร์รู้สึกหวงรู้สึกรักหรือรู้สึกอะไรมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเสมอนะคะแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะพัฒนา จากแบบคนที่อายุน้อยกว่านั้นอาจจะปลื้มแอบจะรักอาจจะแอบรักแอบชอบแอบเอ่อ มีความหวังดีให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมาเป็นเวลานานพอวันหนึ่งได้มาคบกันได้มารักกันได้มาเป็นแฟนกันจึงเป็นคนที่จึงทุ่มเทให้กับอีกฝ่ายหนึ่งมากเป็นพิเศษก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะคะและสำหรับคนโสดชาวราศีพฤษภไพ่ใบนี้ก็มีนัยสำคัญนะคืออาจจะมีคนที่แบบว่าอายุน้อยกว่าชาวราศีพฤษภนั้นมารู้สึกดีๆด้วยนะคะมาแอบปลื้มแอบชอบแอบรักชาวราศีพฤษภอยู่เขาอะส่วนมากเขาจะชอบส่องตาม Facebook Instagram หรือว่า ทุกโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เขาสามารถที่จะส่องดูความเคลื่อนไหวของคุณได้เขาพยายามสืบนะว่าคุณนั้นมีแฟนหรือยังเขาพยายามดูว่าเอ๊ะชีวิตประจำวันของคุณไลฟ์สไตล์ของคุณนะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยตรงตามที่แบบจะสามารถเข้ากันได้ไหมหรืออะไรประมาณนั้นเลยนะต่อมาเป็นไพ่ Page of Pentacles ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเข้ามาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะอขอคืนดีขอกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมหรือขอไปกลับไปแก้ไขในส่วนที่แบบว่าเคยทำให้เสียใจเคยทำผิดพลาดไปหรืออะไรประมาณนี้เป็นการอ้อนวอนขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะคะนะ แล้วคนที่มีบุตรบริวารลูกๆของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้เขาจะเป็นคนที่รู้คุณค่าของเงินมากๆเหมือนเป็นเทพบุตรเป็นเทพธิดาเลยก็ว่าได้นะคะบางทีเขาอาจจะนำพา ความโชคดีนะคะ ความอุดมสมบูรณ์มาให้กับครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นอภิชาตบุตรประมาณนั้นเลยนะคะคือแบบ คือคุณจะมีความภูมิใจในตัวลูกคนนี้ว่างั้นเถอะนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ห้าถ้วยนะ ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภใบนี้นั้นนะคะในบางคู่ของชาวราศีพฤษภนั้นมีการแบบ เพิ่งจบความสัมพันธ์กันไปหรือกำลังจะจบความสัมพันธ์กันก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นไพ่ในปัจจุบัน และเพิ่งจะมารู้สึกตัวว่าเอ๊ะ สูญเสียเขาไปแล้วเพิ่งจะมารู้ว่าเออฉันรักเขามากขนาดนี้เลยฉันต้องการเขามากขนาดนี้เลยเหรอนะคะในเมื่อที่เวลามีเขาอยู่ตอนนั้นฉันไม่เคยดูแลไม่เคยรักษาเขาเอาไว้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจึงเกิดกรณีของการเป็นประมาณว่า เออเสียใจเสียดายกับสิ่งที่มันเสียไปแล้วนะคะก็ในเมื่อมันสายเกินไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเสียดายเสียใจเสียความรู้สึกนะมันมาหลายๆอย่างเช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะในความรู้สึกของอาจารย์มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะนะอันนี้คือหมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่ใช่ชาวราศีพฤษภคนเดียวนะอาจจะเป็น ตัวคนรักของชาวราศีพฤษภก็ได้ที่รู้สึกแบบนี้นั่นเองบางคู่นะจบความสัมพันธ์กันไปแบบหายเงียบกันไปเลยอะไรเงี้ยนะห่างหายกันไปเลยก็หายจากความสัมพันธ์กันไปเลยก็มีเช่นเดียวกันนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน คือไพ่ใบนี้นะบอกตามตรงว่าอยู่บนพื้นฐานของรักโลภโกรธหลง นะคะแล้วเป็นความรักที่แบบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีโอกาสที่จะ คบกับอีกคนนึงหรือรักกับอีกคนนึงไว้เผื่อรักเผื่อเลือกหรืออะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะ หรืออาจจะพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็อาจจะเป็นความรักในทำนองของรักสามเศร้าก็ได้เช่นเดียวกันนะ นะมันเป็นความรักที่แบบ เหมือนขาดความรักไม่ได้อะนะคะอาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภก็ได้หรือคู่รักของชาวราศีพฤษภก็ได้เวลาเหงาขึ้นมานิดนึงหรืออยู่คนเดียวนิดนึงอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆอยู่กับตัวเองไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยต้องหาอีกคนนึงมาเป็นคนที่เผื่อรักเผื่อเลือกเผื่อแฟนหรืออะไรไม่ว่างก็จะได้ไปอีกกับอีกคนนึงอะไรเงี้ยหรือเรียกว่าเป็นไพ่นักรักก็ได้นะ The Lover นั่นเองนะคะ แล้วในกรณีนี้อาจจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ปัจจุบันของชาวราศีพฤษภส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีมีนนะคะราศีธาตุน้ำราศีธาตุดินแล้วก็ราศีเมถุนนั่นเองนะ ต่อมาจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ในเดือนมีนาคมของชาวราศีพฤษภค่ะ ไพ่ใบแรกในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีพฤษภนะ Temperance เก้าถ้วย Knight of Wands Queen of Wands และก็ต่อมาด้วย Strength นะคะ สำหรับไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นค่อนข้างมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรืออาจจะหงุดหงิดได้ง่ายด้วยในช่วงนี้นะคะหรือถ้าอีกกรณีหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นคบอยู่กับคนสองคนในช่วงเวลานี้มันมาถึงช่วงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วว่าคุณจะเลือก ที่จะคบกับใครกันแน่หรือว่าจริงจังกับใครกันแน่นะคะนะมาถึงทางแยกละมาถึงทางที่จะต้องเลือกละนะคะนะจึงทำให้คนที่แบบว่ามีโลกสองใบหรือว่าคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดหนักอยู่พอสมควรนะสับสนกังวลใจกลัวนั้นตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกอะไรประมาณนี้ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดอยู่พอสมควรนะคะแต่ถ้าใครแบบรักเดียวใจเดียวอะไรเงี้ยอาจจะไม่มีเรื่องแบบนี้ให้ต้องคิดแต่จะไปมีในเรื่องของการย้ายที่อยู่ใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะต่อมาเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะคือในกรณีนี้นะคะเป็นไพ่ประจำชาวเพศที่สามเพศที่สามมีอะไรบ้างล่ะก็ไล่เรียงกันไปนะคะแต่คนที่เป็นเพศที่สามนั้นในความรักความสัมพันธ์นั้นคุณมีความมั่นใจหรือหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีความมั่นใจต่อตัวคนรักของตัวเองนะคะในกรณีนี้อาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภหรือคู่รักของชาวราศีพฤษภก็ได้ที่เป็นเพศที่สามนั่นเองนะคะแล้วในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจารย์รู้สึกว่า คนที่เป็นเพศที่สามนั้นจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกินมากๆนะคะหรือว่าใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินหรือเรื่องกินเรื่องใหญ่อะไรประมาณนี้หรือบางคนมีแผนว่าอยากจะเปิดร้านอาหารหรืออยากจะเป็นเชฟหรือเป็นอะไรประมาณนี้เกี่ยวกับการทำอาหารไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันหรือมีความสนใจในเรื่องของอาหารก็ได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกนะคะสำหรับสาวๆหรือผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคะที่จะมีความรักในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามแต่ว่ามีเสน่ห์ต่อเพศที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วเข้ามาในชีวิตอันนี้ก็ต้องดูดีๆด้วยนะคะบางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณตรงๆนะแต่คุณต้องเป็นคนสืบต้องเป็นคนดูให้ดีๆนะคะนะก็จะประมาณนั้นต่อมาก็จะเป็นไพ่ Knight of Wands คือในเรื่องของการงานในส่วนใหญ่ของชาวราศีพฤษภช่วงนี้ก็จะมีการเดินทางเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะเดินทางไปต่างจังหวัดบ้างต่างประเทศบ้างหรืออาจจะเป็นต่างถิ่นต่างที่นะคะไม่ค่อยได้อยู่กับออฟฟิศไม่ค่อยได้อยู่กับที่เท่าไรนักในช่วงนี้นะคะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะอาจารย์รู้สึกว่าน่าจะมีคนทางไกลที่จะเดินทางมาหาชาวราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภจะเดินทางไปหาเขาก็ได้เช่นเดียวกันจะมีการเดินทางไกลไปหาอีกฝ่ายหนึ่งหรืออีกฝ่ายหนึ่งเดินมาหาทางเดินทางมาหาคุณก็ได้นะคะนี่ก็เป็นไพ่ประมาณนี้ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Queen of Wands ใบนี้นะคะสาวๆผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นนะคะคุณจะมองโลกในแง่ของความเป็นจริงมากที่สุดนะคะไม่ได้อยู่ในโลกของความฝันละไม่ได้อยู่ในโลกของจินตนาการและฉันมองโลกในแง่ของความเป็นจริงมากที่สุดละนะคะถือว่าเป็นข้อดีนะคะในในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วยนะคะและคุณเป็นคนที่ร่าเริงสดใสมองโลกในแง่ดีมีความ friendly มากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้จึงทำให้คุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะถือว่าเป็นเสน่ห์ที่แบบน่าดึงดูดใจต่อหนุ่มๆหรือใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณได้เลยนะคะนะหน้าที่การงานของผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นก็ดีเช่นเดียวกันนะเวลาทำงานคุณก็ทำงานแบบ enjoy หรือว่าทำงานแบบ friendly กับเพื่อนร่วมงานกับเพื่อนกับอะไรประมาณนี้นะคะคือแบบเหมือนเป็นแสงสว่างเหมือนเป็นแรงบันดาลใจหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายคนในการทำงานนะคะถือว่าเป็นเป็นไพ่ที่ดีนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพฤษภนะ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าเป็นไพ่ที่ ผู้ชายชาวราศีพฤษภมองหาผู้หญิงที่อารมณ์ดีนะคะหรือผู้หญิงที่ friendly เข้าถึงได้ง่ายเธอเหมือนเข้ามาเป็นแสงสว่างในชีวิตของคุณจากที่ในอดีตคุณอาจจะอยู่ในอุโมงค์มานานแล้วมันมืดซะเหลือเกินแล้วพอมีเธอเข้ามาในชีวิตเหมือนเธอเป็นแสงที่ แสงที่มันอยู่ปลายอุโมงค์อะทำให้คุณเห็นว่าเออนี่มันใกล้จะถึงแบบที่สว่างแล้วนะหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะคุณจะชอบอารมณ์ฟีลลิ่งประมาณนี้หรือคุณจะได้เจอกับผู้หญิงที่แบบเหมือนเข้ามาเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ให้กับคุณว่างั้นเถอะนะคะและเธอก็ ทำหน้าที่ของเธอได้เป็นอย่างดีมีความรับผิดชอบ นะคะนี่นี่ก็คือถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะต่อมาก็จะเป็นไพ่สเตนเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้นะคะผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นจะเป็นในรูปแบบของคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน นะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความเป็น working woman สูงนะคะไม่ง้อผู้ชายสิ่งไหนที่คุณทำได้คุณก็พึ่งพาตัวเองทำทำด้วยตัวของคุณเองไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะบางทีด้วยความที่คุณแบบเป็นคนแบบนี้ทำให้แฟนหรือสามีนะคะรู้สึกเกรงใจนะคะสาวๆหรือผู้หญิงชาวราศีพฤษภเป็นอย่างมากนะคะด้วยการที่อ่อนน้อมถ่อมตนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรืออะไรก็ตามนะคะไม่ได้เป็นผู้หญิงที่จิกกัดหรือผู้หญิงที่แบบตามผู้ชายตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองพึ่งพาตัวเองได้มีความเป็น working woman นี่ถือว่าเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้หญิงชาวราศีพฤษภเลยนะคะ นะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะ นะผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้นจะ มีความรู้สึกว่าเกรงใจนะคะหรือพูดภาษาบ้านๆบ้านๆเลยก็คือ กลัวเมียนะคะหรือว่ากลัวแฟนก็ได้นะคะในการตัดสินใจในการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งจะต้องไปปรึกษาภรรยาก่อนปรึกษาแฟนก่อนหรือทำอะไรก็ตามนะคะจะมีความเกรงใจนะคะแฟนหรือว่าภรรยาค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ หรือว่ามี เขาเรียกว่าเจ้านายหรือว่าเพศหญิงที่แบบเธอมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะอะไรอะไรประมาณนี้ให้กับผู้ชายชาวราศีพฤษภนั่นเองก็ได้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนมีนาคมของชาวราศีพฤษภนะคะส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธนูนะคะราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟราศีสิงห์นั่นเองนะคะ ต่อมาขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ใบแรกนะ หนึ่งไม้ เก้าไม้และก็ต่อมาด้วย King of Swords สำหรับไพ่ Eight of Wands นั้นนะคะเป็นไพ่หนึ่งไม้ที่ในเรื่องของโอกาสจะมีโอกาสในเรื่องของการทำงานเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพฤษภอาจจะเป็นคนที่หยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นงานนี้นะคะเข้ามาเสนองานให้กับชาวราศีพฤษภนะคุณลองทำไหมโอกาสมาถึงแล้วนะหรืออะไรประมาณนี้มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณนะ ความรักนะคะอาจารย์ก็รู้สึกว่า คุณอาจจะได้เจอกับคนรักในการที่ไปทำงานหรือไปทำงานแล้วอาจจะเจอกันออกงานแล้วไปเจอกันหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะความรักนะคะในช่วงนี้อาจจะเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะโอกาสนี้เข้ามาที่จะแบบว่า คุณไปร่วมงานนี้นะคุณจึงได้มีโอกาสได้เจอกับคนนี้หรือคนรักของคุณเกิดอารมณ์แบบประมาณว่ารักแรกพบหรืออะไรประมาณนี้ไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันหรือเขาปิ๊งคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะต่อมาก็จะเป็นประมาณว่าไพ่เก้าไม้ คือบางทีนะชาวราศีพฤษภก็ย้ำคิดย้ำทำเหมือนกันนะนะบางทีอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจช้านะคะด้วยการที่บางทีไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงด้วยไงโดยพื้นฐานของนิสัยชาวราศีพฤษภนะคะเวลาอะไรที่เปลี่ยนแปลงกระทันหันจะรู้สึกใจหายวูบเลยนะจริงๆนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะคุณจึงแบบย้ำคิดย้ำทำหรือบางทีโดยเฉพาะความรักที่มันผูกพันหรือคบกันมานานแล้วจะเลิกกันหรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกใจหายอยู่บางทีก็มีการให้โอกาสเข้าไปบ้างหรือบางทีอาจจะเจ็บแล้วก็ไม่จำหรือบางทีก็ประมาณ สามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวก็ทะเลาะกันเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันแล้วก็ยังอยู่กับที่อยู่อะไรประมาณนี้นะคะบางทีทำไมต้องอดทนทำไมต้องอะไรประมาณนี้ก็เพราะว่ามันความผูกพันไงนะคะชาวราศีพฤษภไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงด้วยไงนะคะนะคะเพราะว่าบางทีโดยเฉพาะคนที่คบกันมาแบบ ห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยยิ่งแล้วใหญ่เลยผูกพันกันมากเนี่ยจะเลิกกันแต่ละทีนี่โหคิดแล้วคิดอีกนะจริงๆนะคะนะบางทีไม่ไหวยังบอกไหวเลยนะต่อมา เป็นไพ่ King of Swords ใบนี้นะคะผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่แบบ ปากกับใจนี่ตรงกันนะเขาเป็นคนตรงๆนะคะคิดยังไงก็พูดออกมาเลยอย่างนั้นนะคะให้ดูที่การกระทำของเขาเป็นส่วนใหญ่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดหวานปากหวานอะไรมากมายแต่ให้ดูที่การกระทำของเขาว่าเขารักคุณว่าเขาจริงใจกับคุณแค่ไหนนะคะนี่คือผู้ชายที่ชอบ ปฏิบัติมากกว่าพูดนั่นเองนะคะนะข้อเสียของเขาอาจจะเป็นคนจริงจังหรือซีเรียสมากจนเกินไปในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความรักด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นผู้ชายชาวราศีพฤษภเวลาที่คุณมีความรักนะ มันมันมันดีนะที่คุณแสดงออกความรู้สึกหรือเป็นการที่จะพูดออกไปตรงๆตามที่คุณคิดตามที่คุณแบบรู้สึกมันก็ดีแต่บางทีมันอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจของคนฟังหรือว่าจิตใจของคนที่คุณรักได้ควรเลือกใช้คำพูดให้มากหรือระมัดระวังในเรื่องของการคำพูดหรือการกระทำให้มากๆด้วยเช่นเดียวกันในช่วงนี้นะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่แสดงออกชัดเจนชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่อาจารย์อยากจะเติมเพิ่มเติมนิดนึงนะผู้ชายชาวราศีพฤษภนั้นขาดความแบบ อ่อนโยนไปนิดนึงนะอาจจะเป็นคนที่แบบแข็งๆอะไรประมาณนี้อาจจะไม่ได้โรแมนติกอะไรมากมายเพิ่มความโรแมนติกเข้าไปนิดนึงอาจจะพูด คำว่ารักเขาหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะพอให้เขาได้ชื่นใจหรืออะไรประมาณนี้ก็จะทำให้ความรักนั้นกระชุ่มกระชวยแล้วก็โรแมนติกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ